ไปดูผลงานปลารวมครับตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจอดสะพานเป็นที่เรียบร้อยนี่ดึงงานไหวไหมสะพานเราโยกไหมโยกปะไม่โยกโอเค,อเคปกติกตเออนึกว่าสะพานโยกอีก <laughs> ไปเมาอีกทีตอนตอนขับเรือขึ้นแรงอเอออย่าพูดจุดอ่อนของเราสิแต่ครั้งแรกที่ผมไปอะผมกลับมาบ้า,านบ้านโยกเลยนะครับ,รบโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สีตะก้าอีกเช่นเคยฮะเอาไปขายแล้วครับเอ,เอาจ้างกิโลขายแล้วตังค์มาแบ่งกันครับ พูดดังไปนี่เดี๋ยวเมียที่บ้านได้ยินอไปขายแล้วได้แบ่งตังกันปลาเออปใหญ่ก็บอกคุยกันไวปแล้วไงขายแล้วแบ่งตังกันไงงนครับใหู้ใจตัดโอ้ยไปเอาปลากันตอนไหนนี่ อตอนผมเผลอไปนอนแล้วมันน้งไงเอ,อ่อไปรวมครับออไปรวมๆกันออสีกา้าเยอะครับสีกา้าครับ สนุกสนานครับนะครับปลาเราครับปลาเกา๋าครับรเอมเอมครับปลาจานครับไซส์สวยนี่ครับทีมงานคุณภาพอยู่นี่โอเคกีนิ้ <c oughs> วนี่บอกแล้วยาวมาเยอะยาวมาเยอะ ทำมาเยอะก็เดือดร้อนชาวบ้านเขาเก่าเออแล้วลพังได้กี่ตัวเรา,าเนี่ยฮะกตัวนะนี่ผมเห็นแต่ตอนนอนนี่ฮะในซีไอซีขายเรียบร้อยแล้วนะขายไป่ได้จริงจริอ่ะ <laughs> <laughs> ขายแล้ว <laughs> เขาขายแบ่งตังค์กันไปแล้วแบ่งตังค์กันแล้วเออเรียบร้อยแล้วอย่าบอกเมียที่บ้านนะ่ะเรียบร้อยใคยทำราทำหลุดของดีหลุด อี๋นะโอเคครับผมเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายโอ้ทีมงานได้ยินครับหนึ่งชาวลืมไปอีกนานเออสี่สามคโอ้ได้ชาวลืมอีกนานปลารวมๆครับไม่จบแคนี้แล้วกยอดนะครับทีมงานลืมนอนครับถือว่าโอเคประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปเออเอาเอาตัวใหญ่ลงลองพื้น่หนอบอกแล้วเอามาเยอะลำบากยี้หลีอะไปเนี่ยม,มั้งเนี่ยปัญหาจะเกิดไม่สงสารคนถอดเกตมั้งหรอคนที่บ้าน,นหรือเรากิ <c oughs> นตั้งเนื้อตั้งเกตเลยเนาะโอ้โห เป็นไงโยคนเดียวบอกแล้วอย่าตกเยอะเต็มถ um e, ังอ่ะยะแล้วโอ้ยแข็งใส่บทหลักเหลือกบเลยกบเลยกบเลยครับเออคลองไว้ไม่เป็นไรเต็มร่อเต็มถังครับเต็มถังเต็มลังเอ้า 六羊。